แนะนำเข้าไปเลยลูก เชิญครับเชิญ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง YinFinFood นะคะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เรายังอยู่กันที่พัทยาค่ะ ที่นี่นะคะเป็นพัทยาใต้นะคะ และข้างหลังของเรานี่คือ7-Eleven ที่ใหญ่ที่สุดเลยที่นี่นะคะ เรียกว่าธาราพัทยาค่ะ เป็นเซเว่นเรือยอชต์นะคะ ทุกคนซึ่งมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยข้างในนะคะ แบบกว้างขวางมากๆเลย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เรามานะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ตื่นตาตื่นใจหรือเปล่าตามมาเลยจ้าทุกคนค่ะมาเลย วันนี้ที่เรามานะคะ ประมาณวันที่ 13-14 เนาะทุกคนเสียดายมากเลยค่ะ อะไรนะอควาเรียมดิจิตอลใช่ไหม
ดิจิตอล
บอกว่าปิดปรับปรุงก็คือมันเสีย 2-3 วันแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ เด็กๆก็เลยพลาดนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครมาหลังจากนี้ก็น่าจะได้ชมกันเนาะเซเว่นนี้เย็นฉ่ำเลย แล้วเราไปดูแบบว่ามันมีอะไรที่มันแปลกจากเซเว่นที่เราเคยมาอุ้ยนี่ไง
หาของกินกันลูก
เซเว่นอื่นไม่เคยเห็นเลยนะ อันนี้ก็คือเป็นโยเกิร์ต
แม่ดูแก้วค่ะ
ไหนลูก
<laughs> ทำไมอ่ะ
จะเอาแก้วขนาดไหน
มันก็ อ๋อ
กดลูกกด
แก้วอันนี้รักโลก แก้วรักโลก
กดเลยลูก
เอามันต้องใส่
ต้องใส่น้ำแข็งก่อนไหมน้ำแข็งก่อน นี่ พอแล้วพิงกดเลยลูก <laughs> มากดอันนี้ลูกโยเกิร์ตโยเกิร์ตโยเกิร์ต โยเกิร์ต คนละแก้วนะลูกนะ
อุ้ย
เออน่ากินใช่ไหม
มันล้นเลย
เอาปากินน้ำอะไรลูกเอาปากินชาไทยเหรอ พี่งานกินอะไรลูก โยเกิร์ต ป่ะเลือกขนมลูกของกินเร็วลูกเร็วเดี๋ยวเราซื้อของกินแล้วเราไปนั่งกินชั้นสองกันโอเคไหม ชั้นสองพี่นั่ง
ซื้อปลาร้าดีไหมปลาร้าลดราคา
โอ้มาพัทยาซื้อปลาร้า สุดยอด
กินปลาร้าไม่ได้
เออ บ้านเราก็มีขายนี่มาจากอุดรนะครับเนี่ย หยินเนี่ยหาซื้อของกินหยินแล้วเรามานั่งกินชั้นสองกันหยิน กินอะไรบ้างลูก หาของกินเลยครับลูกอยากกินอะไรวันนี้ หยินนี่ครับกล่องหยิน เดี๋ยวเราซื้อมานั่งกินชั้นสอง
พิซซ่าสองถาดก็ถึงจะเอาไหม
เออเอาไหม
พิซซ่า
เอาเลยจัดเลยพิซซ่าเลย ไปนั่งกินบนกันลูก
อุ้ย
ป่ะป่ะป่ะ
มีอันนี้ด้วย มีเมนูแบบว่าสดๆด้วยนะ
เออนี่อันนี้ก็น่ากินเนี่ยนี่น่ากินเนี่ยตัวนี้ตัวนี้
มีไข่ข้น บะหมี่เกาหลี
เออ เอาพิซซ่าด้วยหยินสองถาดหยินสั่งพิซซ่าก่อนเลย ป่ะ
อุ้ยนี่น่ากินอ่ะ
ไหน
ปลาดุกผัดปลาดุกเหรอ นี่ไง
ไหนดูไปดูดิอะไรบ้าง
ก็ไม่แพงนะ
ไม่แพงราคาได้เลย
49
ราคาเท่าข้างนอกเลย
ไข่ข้น35 บาทเอง
อ๋อเอาพิซซ่าก่อนอยากกินพิซซ่าเนี่ย
สั่งที่ไหน
นี่ไงสั่งกับน้องเขาเนี่ยน้องเซเว่นเนี่ย ไปสั่งพิซซ่าก่อนป่ะ มีพิซซ่ามีฮาวาเอียนเอาหน้าอะไรหยินฮาวาเอียนไหม นี่นะครับเมนูของเราในวันนี้เราจะกินพิซซ่ากันครับซื้อ1แถม1ถาดละ79 บาท
อันนี้โปรโมชั่น เอาฮาวาเอียนโบโลน่าหรือว่าปูอัดฮาวาเอียน
มัน1แถม1นี่
ฮาวาเอียนโบโลน่า
ก็อย่างละถาดเลย
ฮาวาเอียนโบโลน่าค่ะ
เอาออกเอาออก
จ๋าถ่ายรูปอยู่จ้า
เอาออกก่อนแล้วก็เอาปูอัดอีกเหรอ
ได้ไหมลูก นะเอาน้ำอะไรไหน
ชื่อว่าเซเลปี้แล้ว
ตู้ทำเซราปีไม่
ชื่อว่าพีพีแดง
เอาน้ำอะไรสีอะไรดิ
สีแดง
เอาตัวนี้เหรอ
ใช่
นี่นะน้ำแดงมะนาวโซดาใส่จิลลี่แบร์ไหม
ใส่
ใส่จิลลี่แบร์ด้วยไหนไหนตู้โค้กไหนพ่อดูดินี่คืออะไรลูก มันคือตู้อะไรอ่ะบอกพ่อสิฮะ
เพราะ ให้มันไปวุ้นกดตรงนี้ให้มันเป็นวุ้น
อังเปาตู้อะไรลูกบอกพ่อสิ ปารู้จักไหม ตู้ทำโค้กวุ้นเหรอเขาทำไงปารู้ไหมลูก
อันนี้ชื่อว่าพีพี ให้เอา ตรง เอาตรงที่มันเอาไว้กินเอาตรงที่มันไว้กินคว่ำไว้แล้ว
เอาโค้กเหรอ ความไว้
เข้าไม่ได้ทุกความ
ก็กดแล้วรอให้มันเป็นวุ้น
ถ้าความก็วางไม่ได้
แค่นั้นเอง อะไรนะลูกนะ
ถ้าความก็วางไม่ได้
เหรอครับลูก
ลองได้
อ๋อทำตามนี้เลยใช่ไหม
เอ้าทำไมเซเว่นนั้นให้กลับหัว
มันต้องกลับหัวดิลูก
มันอีกเซเว่นนึงอันนี้มันใหญ่
เหรอ
นี่ขนาดเป็นแบบว่าเซเว่นแบบแหล่งท่องเที่ยวเนาะอาหารเริ่มต้นไม่แพงเลยเซเว่นเนี้ยค่ะเป็นเซเว่นเรือยอชอาหารถูกมาก ค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ไข่ข้นเริ่มต้น35 บาท จ้ะ
อันนี้ถังเท่าไหร่เนี่ย
59 บาท
59 บาท โหจุกๆเลยนี่
ถังนี้45 ออนนะ
เก็บถังไปเล่นน้ำต่อ
อันนี้โปรโมชั่นพิซซ่าศุกร์เสาร์อาทิตย์2ถาด99 บาทน่ากินมาก
นี่แต่วันนี้เราได้สีเหลืองใช่ไหมวันนี้เราได้โปรนี้1 แถม
อันนี้ ตัวนี้
1ถาดละ79 บาท
แต่อันนี้ต่างกัน20ดูพรีเมียม นี่ไงรายการอาหาร
นะ
ไอมียำวุ้นสองวุ้นเส้นอะไรด้วยนะ50-60 เอง มี2ชั้นนะคะเดี๋ยวเราจะซื้อของกินขึ้นไปนั่งกินข้างบนเลยแล้วก็ข้างในนี้ก็จะมีห้องน้ำให้ด้วยเป็นยังไงบ้างคะ ห้องน้ำเป็นยังไงบ้าง อ่ะเอาไปก่อนเลย ระวังตกบันไดด้วย
ไม่เป็นเจลลี่แดง
ไม่เอาก็บอกว่าให้เอาสีเขียว
อ๋อ
เอาไป
แล้วพี่เราจะกินยังไงอ่ะ
อุ้ย หลอดซะเลย
แล้วพี่เราจะกินยังไงอ่ะ
ถือไปก่อน
ดูด้วยกันเหรอ อุ้ยดูด้วยกันนะ
สลัดแซลมอนก็มี อะไรจะเอาอะไร
เอาเค้กโบราณ นี่ เล็งไว้แล้ว
อุ้ย
นี่ เค้กโบราณ
49 บาท
ใช่ใช่ใช่
6 ชิ้น
อันนี้แหละอันนี้แหละ
เอา2ไหม
ซ้อนเลย จ่ายกันได้ด้วย
สิ่งที่ตามหามานานแสนนานเค้กโบราณนะคะ
หากินยากมากครับเค้กโบราณเนี่ย
ต้ องคนแบบว่า
ต้องคนแก่เท่านั้นอ่ะถึงจะรู้จัก
หลักห้าหลักห้า
หลักสี่พอ
<laughs> หลักห้าอุ้ยนี่49 บาท
ซื้อเลยเหมาเอาเค้กนะลูกพ่ออยากกินเค้ก
เอาไหมคะ
ป่ะจ่ายเงินจ่ายเย็น
เจ๊ส้มด้วย
ส้มไปไหนลูก
ถ้าส้มก็เอาส้มไม่เอาอันนี้
เอาส้มแล้วกัน
ไม่กินอันนี้ด้วยกันก็ได้
กินโบราณกับพ่อก็ได้ลูก
กินแบบนี้ดีกว่า เอานี้ค่ะ
เดี๋ยวพ่อพากินเค้กโบราณลูกเนี่ยพ่อกินตั้งแต่เด็กๆแบบเนี้ย
ไป
ไปจ่ายเงินเลย
โอเคยาย
ขายหนัง
ค่ะ
เอาช้อนด้วยครับ ขอบคุณครับ
ก็แบบนี้ที่เคยซื้อให้อ่ะ4 ชิ้น
เท่าไหร่65อันนี้19 บาทเอง
ไม่รู้ ประมาณ ถ้าสั่งพิซซ่าที่นี่รอประมาณกี่นาที15 นาที <laughs> ประมาณ15 นาที ก็ไม่นานนะเราที่นั่งรอ
ไป ขึ้นไปข้างบน
ไปไปไป
ได้เลย เดี๋ยวเราจะไปกินชั้นสองกันนะครับตอนนี้
เป็นยัง
น้ำขึ้นชั้นสองเลยหยิน
ที่นี่นะก็จะมีแบบโซนกาแฟเบเกอรี่แล้วก็มีที่นั่งมีห้องน้ำด้วย ว้าว ตามกันเลย ห้องน้ำสะอาด
เจอพิงอันยืนต้อนรับอยู่ข้างบน ข้างบนบรรยากาศดีมาก มาลูกนั่งตรงไหนกันเรา โต๊ะใหญ่เลยเหรอมา
ตอนนั้นเป็นหนุ่มไปนั่งเบียด
ไปนั่งเบียร์กันเหรอลูกเหรอ ตอนนี้ผมกำลังถ่ายบรรยากาศของชั้นสองให้ดูนะครับนี่ครับที่นั่งเยอะมากเลย เราสามารถมองออกไปข้างนอกก็ได้หรือว่าถ้าเรานั่งตรงนี้ เราก็จะมองออกไปด้านล่างเห็นไหมครับ ปกติเนี่ยจอเนี่ยดิจิตอลอควาเรียมเนี่ยใช้ได้นะครับแต่วันที่เรามาเนี่ยจอเสียนะครับผม
พิซซ่ามาแล้วเดี๋ยวไปเราไปดูข้างในกัน ดูบรรยากาศที่นี่นะคะ แบบสว่างมากเลย อันนี้ก็คือเป็นโต๊ะใหญ่สำหรับครอบครัวเรา <laughs> โต๊ะ family นะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปิดไงอ่ะ โอ้ อุ้ยแต่ก็คุ้มนะ 79 บาทแล้วเนี่ย
ขอแกะอัน
79 บาท
ต่อวัน
ขอแกะ
เรากินรองท้องก่อนเดี๋ยวเย็นๆเราจะไปเดิน
เย็นๆจะไปกินอาหารทะเลกัน
หาอะไรกินริมหาดกันนะ อ่ะแกะให้เราแกะ
ขอแกะ
โอ้นี่ไง
พี่เบลแกะให้พ่อกินหน่อยลูก พี่งั้นแกะซอสลูกแกะซอส
ซอสเยอะมาก
ใส่นี่เนี่ยใส่ซอสใส่ออริกาโน่ใส่
ออริกาโน
จะพิมพ์ใส่ซอสให้ตรงนี้เลย
ได้ลูก ไหนไงเปากินหมดไหมลูกเนี่ย
ไม่ต้องราดสิ
นี่น่ากินไหมน่ากินมากเลยลูก
ซอสมะเขือเทศเหรอ
อ่ะ
แม่
ใส่ซอสได้ยิน
นี่เราได้อะไรมาบ้างลูกอันนี้จะเป็นโยเกิร์ตนมโยเกิร์ต
อันนี้เราได้ถังนี้มาเนี่ย
มาไกลขนาดนี้แต่ว่าเราได้น้ำยาซักผ้าด้วยนะทุกคนถูกมากแล้วแบบ เนี่ยห่อใหญ่แบบเนี้ย จัดโปรนะ1 แถม 1 59 บาทจัดไปค่ะคนกับอุดร
กินได้สิลูกอ่ะใส่ซอสเลยลูกให้แม่ใส่ซอสก่อนลูก แกะซอสเลยลูกช่วยกันแกะซอสสิแกะยังไง แกะแล้วก็ราดเลยลูกแกะแล้วราดเลยนะ ไหนไหนโอ้โหช้ำๆเลยลูก
ใส่ออริไหม
ไม่
ใส่ออริกาโน่ไหมลูกใส่ด้วยนะแกะเลยผิงอาน แกะให้พ่อกินหน่อยอันนี้ นี่ออริกาโน่อ่ะพี่เอ่งเปาเอาไปเลยลูกหนึ่งห่อ
บน
ใส่พริกป่นด้วยไหม พี่เปาใส่ออริกาโน่ก่อนครับไหนไหนไหน ใส่ให้น่ากินน่ากินเลยลูกหน่อยโอ้โหให้รอบเลยลูกให้รอบเลยรอบหมดนี่เลยใช่อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละไหนดูน้องดูน้อง นี่น้องนี่ผู้ช่ำชองผู้ชำนาญ น่ากินยังลูกน่ากินแล้วก็กินเลยซัดเลยลูก พิซซ่าเนี่ยหนึ่ง
ใส่พริกป่นนิดนึง
ไม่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  no no no
หนูกินได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวมันจะไม่เคยกินใส่พริกแล้วมันจะเพี้ยนเลยกินไม่ได้
อันนี้ชิ้นหนึ่งจะมีประมาณหนึ่งถาดจะมี4ชิ้นนะครับขนาดนี้ขนาดเท่านี้
สี่ชิ้นจิ๋วจิ๋ว
ทำไมมัน
กินให้หมดนะดูพี่เปากินเลยลูก
ยังดีนะเพราะว่าพิมไม่ค่อยชอบกินพิซซ่าแม่
นะดูพี่เปาเนี่ย
พิมไม่ค่อยชอบกินพิซซ่าแต่ว่าก็พอกินได้
ฮะ
อ้าวก็ลองไง
พี่งานชอบกินอะไรอะลูก
พิซซ่าพัทยาเป็นไงคะ พิซซ่าเซเว่น
นะชิมกันลูก
มันเล็ก
เรือยอชพัทยามาดูกันอุ้ย
มาก ขาด
อันนี้อ่ะ
ค่ะ
อ่ะ
เรากินนี่ หน้าหาย
หอมอยู่นะหอม
ไหนอ้าวหน้าหล่นแล้วเปา
หืม เอาไม่ได้แย่อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมลูก อร่อยเดี๋ยวไปซื้อเพิ่มกินไม่ถ้า
แป้งนุ่ม
กินไม่พอเดี๋ยวไปซื้อเพิ่มให้ นะกินเลยลูกเต็มที่เต็มที่ พี่งานชอบไหมลูก
ๆแล้วที่ชุบอ่ะเอา
ถาดนี้เอาไปว่าเอาไปกินหมดไหมลูก คนเดียวเอาหมดไหม จริงปะเนี่ย ชอบกินพิซซ่าเหรอ
8 ชิ้นยังหมดเลย
ฮะจริงอ่ะ พี่งาน ถาดนี้คนกินคนเดียวหมดไหม
โอ้โหขนาดคนนี้ไม่ชอบกินพิซซ่านะแต่ว่าวันนี้อร่อยใช่ไหมคะ อืม
มากินไก่ถึงพัทยาเลยวันนี้
ทำไมบ้านเราไม่ค่อยมีแบบนี้อันแต่อันนี้แบบจัดเต็มจริงนะ ของเขาแบบว่าทำสดแล้วก็ราคาไม่แรงด้วย
ใช่ของเยอะมากพิซซ่าเอ้ยเซเว่นที่นี่ ของเยอะกว่าบ้านเราอีก อ้ำ
หลังจากกินพิซซ่าหมด2 ถาดไปแล้วแล้วเราก็จะมากินเค้กโบราณกันที่เราตามหามานานแสนนานนะคะหายากมากเลย เด็กสมัยใหม่ก็คงแบบว่าไม่เคยกิน ใช่ไหมเคยกินไหม
เคย
ถ้าแช่ตู้เย็นแล้วให้ครีมข้างบนมันอะแข็งๆอะอร่อยดี
นี่น่ากินมาก
ที่มันเป็นเยิ้มๆแบบเนี้ยคือ
แยมส้ม
ยำสตรอเบอรี่เพราะสี ส้มสีส้ม
นี่
คำเดียวเหรอ
อันเอาไหม
อร่อย
เคยกินแล้ว
นะ
มาเรามากินด้วยกัน
เคยกินแล้วรอบหนึ่ง
อร่อยมากลูก อีกทีแล้วกัน มา พ่อกินคนเดียวหมดกล่อง
อืม
อร่อย
โอ๊ย อร่อย
<laughs> อุ้ยถังนี้น่ะ
ไม่หมด มันหมดเยอะขนาดนี้ พ่อเอาไปแค่
จะกลับกันแล้วค่ะอิ่มแล้วก็คือแบบว่าคนที่นี่อ่ะเนาะเขาก็จะแบบมานั่งเล่นมานั่งชาร์จแบตข้างบนแล้วก็หาอะไรกินว้าวเยี่ยมมากเลยอุดรเราน่าจะทำแบบนี้บ้างเนาะนี่มองลงไปข้างล่างนะ <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้ขอปิดคลิปจะเพียงเท่านี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย